อ๋อ น้ำยากับน้ำยากะทิ
น้ำยากะทิกับน้ำยาป่า
อ่า
โอเคสอง
เดี๋ยวหาก๊อกน้ำก่อนก๊อกน้ำไม่ใช่
ดีเด้นี่เด้คอกหน้า
ไปจ่ายเดือนก๋วยเตี๋ยว
จ่ายเดือนก๋วยเตี๋ยวเอาตังมาให้น้องเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวกับไอหมูกับยูส่วนหมูเขาบอกเอาไก่กัน เพราะว่า สามสิบบาทก็ให้พอสมควร แค่ก็หลายเติบอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันมีแต่พี่น้องกันด้วยนี่คนหูจัก อ๋อสองคนนั้นสิเขาสิเปิดละหน่อยเนาะ เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวกับไอหมูกับยูส่วนหมูเขาบอกเอาไก่กัน
จ่ายค่าโทร ฟ้าเราจะเยอะไปตอนนี้
ที่เปิดฝาพอดีนะ ก็จะเสียไฟออก
สีที่มันเย็นเหรอเนาะสีมันตอนใส่รถมอไซค์เดินไปจอดตรงนั้นไหนลูก สีที่ดินมันนี่แล้วเนาะ
อันนั้นน่ะมันสวยแล้วก๋วยเตี๋ยวมันน่ะมันน่ากินกว่านี้ ห้าสิบบาท
ใส่ก็ไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดเดียว
อืม
ประมาณ
ไปคั่วปลา ปัจจุบันไปใส่มื้อนี้
เจ้าว่ามีเด็กเด็กขีบอ่ะ
เฮ็ดอยู่กับบ้านเฮ็ดดูแลแม่นำไง เดี๋ยวใส่ผักผัก
ดูก่อนสิ ลองชิมดูก่อน
มันมาหมด เป็นยังไงพอกินได้บ่
แต่ก่อนนี้ก็ทำงานโรงงานค่ะ เป็นสาวโรงงานเย็บผ้าอยู่กรุงเทพ
อืม
แล้วก็ย้ายมาอยู่ในโรงงานแถวแถวบ้าน
อืม
กินขนมจีนไป
ก็ ทุกวันนี้ก็ออกมาเปิดร้านเนี่ยค่ะ
อืม
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ก็มีอาหารตามสั่ง ก็เพิ่งเปิด ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
แล้วไปได้สูตรทำอาหารมาจากไหนครับ?
ก็ดูใน YouTube มั่งดูในอะไรมั่งก็เอามาฝึกฝนทำ ก็ชิมไปเรื่อยๆว่ารสชาติมันอร่อยยังไงเราก็ชิมเอาตามที่เราว่ามันอร่อยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ทำแบบให้มันมีคุณภาพน่ะค่ะ อาหารก็มีหลายอย่างค่ะ อย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ อาหารตามสั่งก็ทั่วๆไปผัดกะเพราผัดพริก อะไรพวกเนี้ย แล้วแต่เขาจะสั่งอาหารพื้นๆน่ะค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้
ขนมจีนอะไรก็ว่า
อะไรอ่าก็มีขนมจีนมีอะไร ก็ไม่ได้เก่งมาจากไหนเราก็ฝึกฝนเอาอะค่ะ
อืม